สวัสดีครับ ทุกคนเริ่มเบื่อกับงานประจำที่ทุกคนทำกันอยู่หรือเปล่าฮะ ถ้าทุกคนเริ่มเบื่อในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบเจอกับอาชีพอาชีพหนึ่งที่ทุกคนต้องสนใจกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือ คนขายเบอร์เกอร์นั่นเอง เกม Tycoon เกมแรกเลยอ่ะเล่นไงอ่ะ เราจะเริ่มเป็นคนทำเบอร์เกอร์เหรอ cook เลยกด E ค้างๆไว้ แล้วไงต่อ ที่เหลือมันทำเองเหรอ เฮ้ย easy เลยเว้ยเฮ้ย แล้วก็ flip นี่แน่ มันต้องมีการ flip นะครับ กดทีเดียวได้ สอง ชิ้นเลย เรานี่มันเก่งขั้นเทพจริงๆนิดเหรอ อ่ะเสร็จแล้วเบอร์เกอร์ เฮ้ย ได้ได้ได้แต่เนื้อนะ ไม่เห็นได้แป้งเลย Buy table จัดโต๊ะมา แล้วก็ buy wall โอเค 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 ตังค์หมดแล้วโคตรไวเลย <laughs> ตังค์มาจากไหนอ่ะ อันนี้มีคนสั่งซื้อเบอร์เกอร์ take order เฮ้ย take order เฮ้ย รอแป๊บนะครับพี่ชาย มีคนเดียวหน้ากำแพงร้านยังไม่มีเลย ทำไมถึงเข้ามาแวะร้านเราได้ล่ะเนี่ย flip สักทีหนึ่งเฮ้ยว้าฝีมือยังกับจอมยุทธที่ฝึกมาอย่างยาวนานเย่ได้มาอีกสองพี่ชายหิวเบอร์เกอร์ใช่ไหมเอาไปเลย มีอย่างเดียวน่าจะ อ่ะ เอ๊ะอะ clean table อ๋อทำความสะอาดโต๊ะทำเองทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย เรียบร้อย พี่ชายเอาไปเบอร์เกอร์กินให้อิ่มและเอาเงินมาให้เราแต่ว่าเราควรซื้ออะไรก่อนระหว่าง table กับ wall แน่นอนสิฮะ เราเป็นเงินซื้อแค่ wall อะซื้อ wall เลย เรียบร้อย ดูสวยขึ้น ใช้ที่ไหนอะทำไม wall มีแค่เนี้ยอ๋อแล้วพี่ชายเลิกชี้สักทีได้ไหมอะกดปิดยังไง โอ้โหปิดได้แล้วตรงนี้ปิดไปนานแล้วอ่ะอ่ะลูกค้าต้องการอะไรครับ ดูสิเช็คออเดอร์หน่อยอ่ะ table โอเค ไม่มีโต๊ะ จัดโต๊ะไป จัด wall ไป จัดโต๊ะไปอีก พอใจหรือยังพี่ชายเอามาแพ็กเมนูได้อีกห้าสิบบาท ได้คอร์ดน้อย โอ้ยซื้อสองอันเลยเหรอแป๊บนะครับทำความสะอาดโต๊ะก่อนเราทำไมเรามีคนเดียววะ เราไม่มีเพื่อนเลยเหรอ อันนี้มันเป็น Robux เนี้ย Robux หมดเลย ชีวิตติด Robux อีกแล้ว เอ้ย flip ก่อนลืม flip เดี๋ยวเนื้อไหมนี่นะเนื้อที่ดีคือเอ้ยอะไรอะเนื้อที่ดีคือเนื้อที่ medium rare เก็บเลย เก็บเลยขนมปังมันไปไหนวะทุกคนทำไมมันมีแค่เนื้อวะ ไม่เข้าใจ อ่ะเอาไปขอทำความสะอาดโต๊ะเลยครับ อืม นี่แน่ อันนี้คือหนึ่งพันจัดมา table อุ้ยอุ้ยเอาอะไร เอาไปเลยอุ้ยสี่อันอย่าละ นี่แน่ cleaning area equip mop equip เอ๊ะทำเองทุกอย่างเลยเหรอ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเอาเอาเอา what Tycoon มีสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้ลืมลืมลืมพี่ชายขอโทษขอโทษเนื้อมาอย่างวะเนี่ย เดี๋ยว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 รีบรอแป๊บน่าจะเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งโมโหโกรธากันไปจะว่าไป แล้วสัตว์เลี้ยงช่วยทำอะไรได้อะแต่ก่อนหน้านั้น อ่ะพี่ชาย เอาเบอร์เกอร์ไป อิ่มแป้ เอ้ยมาอีกแล้วเอออิ่มแป้โต๊ะว่างไหมครับ โต๊ะว่างเนาะอู้เช็ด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  eat at eat at <laughs> เดี๋ยวนะ เอาได้เงินเฉยเลยใครทิ้งเงินไว้ตรงเนี้ยเออชอบชอบชอบ แล้วสัตว์เลี้ยง เออ ดูสัตว์เลี้ยงยังไงอะไม่ใช่อ่ะ เราจะดูสัตว์เลี้ยงไงวะทุกคน มันทำอะไรได้อะสัตว์เลี้ยงอะโอ้เบอร์เกอร์เดี๋ยว โอ้พี่ไม่มีเวลาส่วนตัวเลย อยากจะปิดร้านแล้วเนี่ย เบอร์เกอร์เลยครับ เร็วเร็วเร็ว flip ฟรับ flip ฟรับ แล้วก็ไปเก็บโต๊ะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเลอะได้ไงอะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเดินยังไงวะ เฮ้ย เออ อุ๊ย ซื้ออะไรไปเนี่ย เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เอ้า บางทีมันก็ไม่ได้อยากจะเหยียบ มันเผลอไปโดนเบอร์เกอร์ เอาไปเลย อ๋อขอโทษนะครับ ขอโทษครับ พื้น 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 พื้นเลอะหน่อยหน่อยนิดหน่อย ร้านเพิ่งเปิดใหม่ครับ ขอโทษนะขอโทษขอโทษเจ็ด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 อ่า เจ็ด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  เจ็ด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  เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เยอะไปปะโตลูปอาจัดมา มีหลังคาครับ เฮ้ย นี่มันจะบอกนะ kitchen wall นี่มันผู้ช่วยปะเนี่ย ผู้ช่วยเราปะเนี่ย จัดเลย ไม่ใช่ โอ้โหไอ้ผู้ช่วยปะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผู้ช่วยไปไหนวะ เปิดร้านเบอร์เกอร์ไงไม่จ้างผู้ช่วยวะเนี่ย เอาไปสิ จัดไปเลย มาอีกแล้ว เอาไป โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ร้านทอดสกปรกอะทุกคน table จัดมา table อันเนี้ยเออจัดทุกอย่าง โต๊ะเคาน์เตอร์ เออ แย่แล้ว มีทุกอย่างยกเว้นพนักงานเออร้านก่อนได้ไหมอ่ะไปทอดนี้ด้วยลูกค้าอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปกดรีวิวแย่ลบนะ ไม่เอานะ รีวิวแง่ลบเราไม่ต้องการ โอ้ยอืมคนเดียวเอาไป เฮ้ยเอ้ย เอาไม่พอ ทำไมรู้สึกว่าไอคนที่เอาเบอร์เกอร์ไปเงินไม่ค่อยได้หรือวะ เอาไปแล้วว่าเราต้องซื้ออันนี้แล้ววะคืออะไรวะเนี่ย โอเค เตาเพิ่มทำเองคนเดียวจ้าเดี๋ยวนะทุกคนอะไรมันคือผู้ช่วยวะ เออเราควรหยุดสักหน่อยไหมวะ ปิดร้านชั่วคราวอะไร daily โค้ดเกมนี้มีโค้ดด้วยเว้ย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเชฟสามพันจัดมา อันเนี้ย อันนี้คือใครวะห้าพันจัดมา อันนี้ห้าพันห้าจัดมา จัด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 หมดตังค์แล้วโว้ย เชฟมาแล้ว แล้วมาเสิร์ฟให้ด้วยปะอ่ะเรา cook เองหนึ่งไปเสิร์ฟทุกคน เรามีหน้าที่เดียวคือ flip ว้าว โอเค กลายเป็นคนทำความสะอาดพื้นแบบถาวรแล้วเรา หาเงินจากการกวาดพื้น ใครมันชอบทิ้งทิปไปแถวนี้ โอ้โห ทิ้งทิปไปน้อยเลยเหรอ อืมอืมทิ้งไว้เยอะจริงๆเลยแต่ละคน เออ พี่ฮะ ปล่อย ปล่อยผม พี่ พี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห กินยังไงวะเนี่ย เช็ดเลย รู้หลังคามันรั่ววะ แล้วออกนอกร้านได้ปะ ไม่เคยออกนอกร้านเลยอะ ขอไปสำรวจนอกร้านหน่อยครับ นอกร้านมีอะไรไหม สวัสดีจ้า เฮ้ย มีให้ซื้อเฉย อ่ะ ซื้อเลย คืออะไร ป้ายร้าน เอาจริงดิ เล่นมาตั้งนานไม่มีป้ายร้านเลยเหรอ ทุกคนรู้แล้วนะว่านี่คือฟาสต์ฟู้ด ก่อนหน้านั้นคือร้านอะไรอะเริ่มดูเป็นร้านขึ้นมาแล้ว แน่นอนมาพร้อมตังค์ที่หายไปด้วยทางกันพอไหมพี่ชายเอ้ยช่วย cook หน่อยช่วย cook เฮ้ย อันนี้มันหนึ่งพันสามร้อยอันเนี้ยสามร้อยสิบอืมถูกๆซื้อก่อนเลย ข้างหลังก็มีเหรอ เอ้ย ไดทู มันจะมีรถขับมาข้างหลังปะแวบไดทูวอลเคมลอย ไหนอะมันทูยังไงวะ สวัสดีครับ ไม่มีรถมาเลยครับ ย่าย่าซื้อให้หมด แล้วหมดตูดอีกแล้ว โอ้คุณผู้หญิงครับอย่าเพิ่งนะครับต้มมันแล้วชิมไหมเดี๋ยวผมคลีนให้สามสิบห้าบาท เราไม่มีการจ้างคนทำความสะอาดเหรอทำไมเราถึงทำเองหมดเลยอะนี่นะเลอะโอ้โหเลอะทุกอันถังขยะไม่มีเราเข้าใจ เชฟฟ้าฟ้าเรารู้ทันหรอกนะเออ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 โอ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยได้บริษัทมาเลี้ยงมาอีกแล้วโอ้ยมันทำอะไรได้วะ Pet on off off ไปเถอะถ้าไม่รู้ว่าสัตว์ทำอะไรได้ off ไปเถอะได้เครื่องใหม่มาแล้วทุกคนแต่มันคือเครื่องอะไรวะเนี่ยดูดิอยู่นั่นอ่ะมันทอดอะไรอยู่วะมันไม่ใช่ทอดเบอร์เกอร์แล้วนี่นาอย่าบอกนะว่าเฟรนช์ฟรายเหรอ เฮ้ยถ้าใช่แล้วก็ซื้อผิดเครื่องแล้วแหละเราเฟรนช์ฟรายใช่ไหมใช่ โอ้ my god เบอร์เกอร์ยังทำไม่ทันเลยเฟรนช์ฟรายมาแล้วมีคนสั่งเฟรนช์ฟรายไหมครับ เบอร์เกอร์ล้วนเอ้าไม่มีคนยืนโต๊ะด้วยนี่แน่เป็นทุกอย่างเอาปุ้ยมีคนสั่งเฟรนช์ฟรายด้วยเอาทำไมกดไม่ได้อะได้แหละไม่มีใครเก่งเกินเราแล้วในตอนเนี้ยเป็นหมดผู้ช่วยพอไหมครับอย่าเพิ่งลาออกกันนะลาออกเราได้จุ้งเลยนะเฟรนช์ฟรายถ้าเราเสียเก้าสิบห้า Robux เราจะได้คนที่ทอดเฟรนช์ฟรายเก่งมากคือมันเป็นแบบ faster เลยอะ น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าสิบปี ไม่ทำอาชีพอื่นแล้วหรอนอกจากคนขายเฟรนช์ฟรายนะแต่ตอนนี้เราจะได้คนทำความสะอาดโต๊ะมากกว่า ทำความสะอาดพื้นด้วยทุกอย่างคนทำความสะอาดต้องการคนทำความสะอาดหรือว่าแอมมอนี่วะ เพราะว่าชัดเลยอะเอาดีไหมทุกคนสักทีไหมเก้าสิบห้า Robux เอาสักทีนะนี่แน่ในที่สุดเกมนี้ก็ได้เงินเราไปอยู่ไหนอะโอ้โห หลังจากนี้เราก็ไม่ต้องทำแล้วใช่ปะเก็บไม้ถูพื้นแล้วนะเก็บเออทีนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้ได้แล้วนี่แน่เป็นเฟรนช์ฟรายหนึ่งที่จัดไปครับเบอร์เกอร์สองชิ้นจัดไปครับเบอร์เกอร์สี่ชิ้นจัดไปครับอะไรอีกเฟรนช์ฟรายหนึ่งชิ้นจัดไปครับเอาหมดแล้วไวเกิด เฮ้ยจ้าได้มาอีกสี่ทอดเลย นิดหน่อย แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงแบบโดฟัดเฟรนช์ฟรายหนึ่งกล่องจัดไปครับได้แปดสิบบาทด้วยนะอืมเฮ้ยไอพนักงานทำไมมันขายช้าจังอะเฮ้ย ให้มันไวๆแบบนี้สินี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้โอ้ยไม่มีแล้วตอนนี้เรากลายเป็นคนขายเฟรนช์ฟรายแบบเต็มตัวแล้วเหรอรู้สึกว่ามันยังสกปรกอยู่เลย คนทำความสะอาดพื้นไปไหนคนทำความสะอาดพื้นเอาไปกินกับเขาเฉยอะไรเนี่ยมีขายน้ำแล้วนะครับไม่ต้องหิวคอแห้งต่อไปแล้วนะนี่มากินน้ำกันได้นะมีถังขยะแล้วด้วย จัดมาห้องน้ำเหรอ นี่อยู่ตั้งนานแล้วนี่ห้องน้ำไม่มีเหรอนี่น่าจะเป็นห้องน้ำของของผู้หญิงปะเสร็จแล้วนะห้องน้ำผู้หญิงต่อไปห้องน้ำชายอ่าห้องน้ำชายโล่งโจ้งเลย เอาทำไมอะไม่มีให้ซื้ออะไรแล้วมันคือทีวีหนึ่งพันบาท โอ้โห ทีวีขายโฆษณาแล้วก็ไป ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันไม่เคยเป็นไฟเลยลืมขอโทษเราน่าจะใกล้อยู่ตัวแล้วไม่ใช่เราหลอกตัวเองห้องนี้แม่งยังโล่งอยู่เลยข้างหลังยังไม่เป็นไดทูเลย โอ้ยไหวไหมครับโอ้ยทุกคนจะเอาเฟรนช์ฟรายหมดเลยรอแป๊บนะมันทอดนานนะเสียเก้าสิบห้า Robux ได้ไหมเนี่ยโอเคพี่ชายได้กินตังผมแล้วเก้าสิบห้า Robux เอาไปเลยแม่งเอ้ยยันตอนนี้เฟรนช์ฟรายก็ยังไม่พอดูทุกคนยังเป็นศูนย์อยู่เลยนี่ทอดเองกับมือนะเนี่ยเพราะฉะนั้นมาจ้ะ พี่คนทอดเฟรนช์ฟรายมืออาชีพผู้มีประสบการณ์นับสิบปีดูดิทอดไวสักแค่ไหนโอ้ยคนเดียวสองเตาเลยเหรอใช้ได้ดิเราเฟรนช์ฟรายพอไหมเริ่มพอ นี่สิสิ่งที่ต้องการซื้อได้ปะไม่ได้ซะด้วย ในที่สุดเราก็ได้ปลดแอกอุ๊ย เตานี้มาไงเนี่ยคุณสองม้านี่เหรอเราว่าเราต้องการเหมือนกันนะเนี่ยเท่าไหร่สองร้อยสิบ Robux โอ้ยแป๊บเดียว Robux จะหมด อืม จัดมา ได้มาสองร้อยได้มาสองร้อยหกสิบนี่คุ้มแล้วเหรอ แต่เดิมมันเท่าไหร่อ่ะร้อยเดียวเหรอ คุ้มค่า ก็ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยจะหมดตังค์แล้ววะในที่สุดก็จะเปิดห้องน้ำชายแล้วเหรอ เปิดสิ เปิดเลย อยู่ตั้งนานห้องน้ำชายไม่มี จะบ้าตาย ติดไฟให้ด้วยอะห้องน้ำชายเสร็จแล้วครับผม ตรงนี้มันยังโล่งอยู่เลยนะ แต่ว่าสะอาดขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เสียเงิน เก้าสิบห้า Robux ไปเนี่ยต้องไปไหนต่อทำไมดูโล่งๆแล้ววะ ไปไหน ข้างในมีอะไรขายกันอย่าบอกนะว่าตู้กาแฟอะไม่ใช่ใช่ไหมเราว่าใช่ กาแฟ machine นี่แน่ อย่าบอกนะว่า oh my god ทำกาแฟเองเก้าสิบห้า Robux ใช่ไหมมีพอปะ หมดตูดพอดี เอาไป หมดทุกอย่างกับเกมนี้ ให้ไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องซื้ออีกแล้วใช่ไหม มีเว้ย เฮ้ย ไปข้างนอกเหรอ โต๊ะใหญ่ และแอนไฟใหญ่ ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด ซื้อเออ ทำทำไมเนี่ย กินกาแฟเหรอเอาไป กาแฟสามแก้วเลยเหรอ โอ้โหมากไปป่ะพี่ชาย อืมอันนี้ก็สามเหมือนกัน นี่ก็สามเหมือนกันโดบอะไรขนาดนั้น นี่กาแฟร้านนี้มันจืดขนาดนั้นอยู่หรอ เฮ้ยน้องชายใส่น้ำมากไปหรือเปล่า รู้สึกว่าลูกค้าเริ่มเบรนมานะฮะ ว่ากาแฟจืดมากเลย สามแก้วไม่ตื่นเลยนะให้มันเข้มๆหน่อยสิ นี่นะ เราไม่มีขายโค้กบ้างเหรอ ไม่มี ไม่มีดีแล้วแหละ ถ้ามีแล้วแม่งเป็นปัญหาเพิ่มอีกอันนี้ก็จะไม่พอแล้วเนี่ย กินกาแฟไปเถอะสี่แก้ว ตาเหลือกละไป ซื้อเลย ชั้นสอง ไม่นะ โอ้ยมันเอาจริงว่ะ เฮ้ยแค่ชั้นแรกก็จะตายหาอยู่แล้ว เฮ้ย พอเสียตังค์เป็น Robux แล้วมัน โอ้โห สต็อกไม่พออยู่ดีนี่ว่าให้เบอร์เกอร์ทำไมอ่ะ อ๋อ เพราะเบอร์เกอร์เป็นคนธรรมดาใช่ไหมแม่งโคตรแพง เอาเลย ป้ายเนี่ยนะฟาสต์ฟู้ดเป็นป้ายเนี่ยนะ อ่า window ราคา สี่พัน บาท ชั้นสองนี่มันเป็นแบบ luxury แล้วป่ะเนี่ย ทำไมแต่ละอย่างมันดูแพงๆอะ ลูกค้าต้องแบบแบบ high class แน่นอน โอ้โห หลักหมื่นเลยเหรอ แค่หลังคาเนี่ยนะ แล้วทำไมข้างบนลูกค้าไม่มีแท้ๆทำไมมันเลอะวะ ว่าช่างทำสี ไม่ดีเลยนะช่างทำสี นี่นะ table มาแล้ว table มาอีกแล้วเอาจัดมา ได้แหละมาวะ อ๋อ ได้เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาอันหนึ่ง คุ้มค่าข้างหลังนี่มันระบบไดทูไม่ใช่เหรอระบบทั้งว่า เราจะได้ไดทูแล้วเนาะ ไม่น่าใช่ นี่มันโต๊ะผู้จัดการ Manager โอเค ในที่สุดเราก็จ้างผู้จัดการสักที ทีวี wall จัดมา เฮ้ย นี่มันหรูกว่าข้างล่างเยอะเลยอะรวมถึงเงินที่ต้องจ่ายก็หรูเช่นกัน โอ้โห waterfall จัดมาครับ นี่มันเหมือนเป็นโซนให้เล่นปะโซนกิจกรรมสันทนาการ เฮ้ย เราว่าร้านมันหรูกว่าที่เคส มันไม่ใช่ร้านเบอร์เกอร์ธรรมดาละ มันมีแทบทุกอย่าง โซนถ่ายรูปก็มี แต่ในตอนนี้เงินมีไปถึงแสนแล้วไปไหนกันโอ้ยเพียบ พระเจ้า นี่คือข้อแตกต่างของการใช้ Robux เติม การใช้คนขายเบอร์เกอร์ธรรมดา แม้ว่าคนทำเบอร์เกอร์จะมีเพียบก็ตาม ก็ยังสู้คนทำเฟรนช์ฟรายคนเดียวกับคนขายกาแฟคนเดียวไม่ได้ อะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงไม่พอทำไมมันถึงไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับ ขนาดชั้นล่างยังสกปรกขนาดนี้ ชั้นบนไม่ต้องพูดถึงเลยมั้ง เอาอะไรครับ เบอร์เกอร์สี่เหรอ มีพอปะเนี่ย ฮะ ไม่พอครับลูกค้า อย่าอย่าด่าเรานะฉันได้ด่าเราเหรอ ด่าเรา จ้างพนักงานและด่าพนักงานไปเลยจ้ะ เห็นแล้วสบายใจ ร้านค้าเรานี่ abstract จริงๆ ไม่เคยสะอาดเลยพื้นเนี่ย อันนี้เท่าไหร่สิห้าหมื่นจัดมา มันคืออะไรอะเราจ่ายให้อะไรไปอะต้นไม้นี่เหรอ ต้นไม้นี่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอ้าจ่ายให้อะไรไปวะ ไปดูกันซิว่าเรานั่นเหลืออะไร ต้นไม้อีกปะเนี่ย โอ้ my god ต้นไม้จริงๆด้วย ราคาสี่หมื่นเนี่ย เอาไปเลยสี่หมื่นกับต้นไม้โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว Congratulations มันเขียนขึ้นมา rebirth ด้วย ถ้า rebirth แล้วจะได้อะไรอะ rebirth จะ unlock play area เฮ้ย เอาสิ เฮ้ย เกิดใหม่จริงๆด้วยวะ Oh my god ร้านยังไม่ได้สร้างทำความสะอาดอะไรเนี่ย สกปรกได้ไงก่อน โอเคฮะทุกคน ในวันนี้ก็สนุกกันมามากพอแล้วเนาะกับเกมแนว tycoon ถ้าเกิดทุกคนมีเกมแนว tycoon ดีๆ ก็สามารถบอกเราได้นะฮะ ถ้าเกิดน่าสนใจเราจะเล่นไว้ให้นะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะฮะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
You got baby, 빗속에 너와. It's so right.